คุณคิมครับวันนี้กี่วันแล้วครับ3ปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ 3 วันครับ
หลังจากที่ทำกันไปก็คือเสริมขนาด up size เนอะแล้วก็มีการขลิบด้วย
ใช่ครับ ใช่
วันนี้คุณหมอเจอเรียบคุณหมอเรียบร้อยแล้วคุณหมอประเมินว่าไงบ้างครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
หลังจากที่เจอคุณหมอ
แผลดีมาก
แล้วน่ากลัวอย่างที่คิดไหมครับ ว่าหลังทำเนี่ยจะต้องแบบโหขยับไปไหนไม่ได้เลย
ไม่น่ากลัวเลยครับผมเดินกับทุกวัน
ครับ อ๋อเดินกับทุกวันแล้วแผลสวยด้วย อันนี้เห็นแล้วแผลดีมากนะครับ
ใช่
แล้วก็มีแนะนำคนรู้จักเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกเลยการันตีว่าดีจริงไม่งั้นไม่แนะนำ
ได้
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรู้สึกว่าภายในช่วงอาทิตย์หน้าคุณคิม มีงาน
ใช่
นะครับ ต้องมีการเต้นด้วย อันนี้ก็คือคุณหมอประเมินว่าสามารถทำได้
ครับ
นะครับ เห็นไหมครับว่าการขลิบหรือว่าเสริมขนาดเนี่ยสามารถใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานได้ตามปกติเลยนะครับ อันนี้ฝากแนะนำนิดนึงครับสำหรับคนที่สนใจ
ครับสำหรับใครนะครับสนใจนะครับที่จะเพิ่มขนาดไซส์น้องชายนะครับหรือว่าขลิบ
ครับ
ตัดเส้นสองสลึงนะครับก็มาที่ menhealth ของ Masterpiece ได้เลยครับ
ได้ครับ ยังไงเดี๋ยวเรานัดกันอีกทีนึงเนาะเราก็อาจจะมาติดตามผลกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับงั้นวันนี้ขอบคุณนะครับพี่คิมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ